เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 474 นะหลวงพี่อยู่ที่อุทยานพระเจ้า5พระองค์วันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกมา5เล่มตั้งแต่เล่ม 21 ถึงเล่มที่ 25 นะก็ในเรื่องราวของ ศีลของความบริสุทธิ์ของกำลังของปัญญานะ ที่สามารถจะพึงรู้ได้นะด้วย การอาศัยเวลานะ ไม่ใช่แค่ระยะเวลาสั้นนะ ซึ่งทั้งศีลความบริสุทธิ์กำลังและปัญญานั้นเนี่ยนะผู้มีปัญญาจึงจะ รู้ได้ หรือในเรื่องราวของ การกระทำทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะที่ไม่มีโทษนะทิฏฐิหรือความเห็น นะที่ไม่มีโทษนะ บัณฑิตผู้ เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษนะประกอบด้วยธรรมนี้ก็ย่อม ไม่เสียหายไม่ถูกทำลายนะ หรือในเรื่องราวของการให้ทานนะ ให้ปันด้วยความเคารพด้วยความอ่อนน้อมนะ ให้ด้วยมือตนเอง ให้ของที่ประณีตนะไม่ให้ของที่เป็นเดนของที่จะเสียแล้วอะไรเงี้ยไปให้คนก็ไม่ใช่ นะ ให้ในเวลาควรมีจิตอนุเคราะห์นะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือในเรื่องราวของการ มีจิตที่ตั้งมั่นนะไม่หวั่นไหวนะพิจารณาเห็นการเกิดดับของจิต นะประดุจ ภูเขาแท่งทึบที่ ไม่สะเทือนต่อแรงลมทั้งหลาย หรือในเรื่องราวของการ ที่สัตบุรุษนะซึ่งเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ทานด้วย น้ำนะหรืออาหารที่สะอาดนะถูกสุขอนามัยมีความประณีต นะให้ตามกาลเวลานะเช่นเวลาที่เขาหิวแล้วก็ให้นะเป็นนิจให้เป็นประจำต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือในเรื่องราวของศรัทธาสัมปทาศีลสัมปทาจาคะสัมปทาปัญญาสัมปทา นะความศรัทธานะในพระพุทธองค์ความเป็นผู้มีศีล ความเป็นผู้มีใจเอื้อเฟื้อมีปัญญานะที่จะรู้เห็นความจริง นะปัญญาที่จะชำระกิเลส หรือในเรื่องราวของธรรมที่ทำให้สัตว์นั้นได้เกิดมาในสวรรค์ ได้เกิดในสวรรค์เช่นการ ไม่ละเมิดใน ศีลห้านะ การ ที่ ไม่พยาบาทนะมีสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ รวมถึงเรื่องราวของชนที่รู้สาระ นะรู้สิ่งที่เป็นสาระนะ ก็ย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระนะการไม่ทำบาปในโลกนี้ทำแต่บุญก็ย่อมมีความบันเทิงใจ ทำบาปก็ย่อมเศร้าหมองทั้งในโลกนี้และ โลกหน้านะต่างๆรวมถึง เรื่องราวของ การคบบัณฑิตไม่คบ คนพาลการ บำรุงเลี้ยงบิดามารดาการสงเคราะห์ญาตินะ การมีจิตอันเกษมนะ ความรู้ตัว มีสติระลึกรู้กับปัจจุบัน นะซึ่งใน วิชาชีวิตของเรานั้นเนี่ยเราก็จะได้ใช้ในเรื่องราวของ พระไตรปิฎก นะเป็นหลัก ในการที่จะได้ พูดคุยกันนะ เช่นในเรื่องราวของ ศีล ความบริสุทธิ์กำลังปัญญาในฐานะสูตรนั้นเนี่ยก็พึงรู้ได้นะโดยใช้ระยะเวลา นะ ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่21นะ ซึ่งก็มี ถ้อยคำว่าในฐานะสูตรว่า ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันและศีลนั้น แลพึงรู้ได้โดยใช้เวลานานไม่ใช่นิดหน่อย นะผู้มีปัญญาจึงรู้ได้ ความบริสุทธิ์พึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำและความบริสุทธิ์นั้นแลพึงรู้ได้โดยใช้เวลานานไม่ใช่นิดหน่อย ผู้มีปัญญาจึงรู้ได้นะ กำลังพึงรู้ได้ในคราวมีอันตรายและกำลังนั้นแลพึงรู้ได้โดยใช้เวลานานไม่ใช่นิดหน่อย ผู้มีปัญญาจึงรู้ได้นะ เช่นการทำสงครามนะระหว่างไทยกับเขมรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เรามีกำลังแห่งความรักชาติความเสียสละของทหารหารหรือแม้แต่น้ำจิตน้ำใจของแนวหลังที่ให้ทั้งกำลังใจกำลังทรัพย์นะ กำลังสติปัญญา นะที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติบ้านเมือง แล้วก็ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาและปัญญานั้นแลพึงรู้ได้โดยใช้เวลานาน ไม่ใช่นิดหน่อยซึ่งผู้มีปัญญา จึงรู้ได้นะเพราะนั้น การประพฤติในศีลนะความเป็นผู้บริสุทธิ์นะทั้งกายใจในการกระทำ ในการบริหารบ้านเมือง นะฮะการมีกำลังในการป้องกันตนเองการมีปัญญาแยกแยะความดีชั่วต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือการประพฤติสุจริตในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะที่ไม่มีโทษ นะด้วยทิฏฐิที่ไม่มีโทษต่างๆนะก็ย่อมไม่ถูกทำลายไม่มีความเสียหายนะ ก็จะมีถ้อยคำในพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่า ธรรมสี่ประการคือ1กายกรรมที่ไม่มีโทษ2วจีกรรมที่ไม่มีโทษ3มโนกรรมที่ไม่มีโทษ4ทิฏฐิที่ไม่มีโทษคือความเห็นที่ไม่มีโทษนะ ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลย่อมบริหารตน ไม่ให้ถูกกำจัดไม่ให้ถูกทำลายไม่มีความเสียหาย ไม่ถูกผู้รู้ติเตียนและย่อมประสบบุญเป็นอันมากนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ดำรงอยู่ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรือแม้แต่ความเห็นนะที่ไม่มีโทษต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ส่วนในเล่มที่22นะก็จะเป็นเรื่องราวของการให้ทานที่จะพึงให้ทานด้วยความเคารพอ่อนน้อมให้ด้วยมือตนเองไม่ให้ของเหลือเดน นะให้ด้วยศรัทธาให้ ตามเวลาเหมาะควรมีจิตอนุเคราะห์นะแล้วก็ไม่กระทบตนและผู้อื่นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่22ว่า1ให้โดยเคารพ2ให้โดยความอ่อนน้อม3ให้ด้วยมือตนเอง4ให้ของที่ไม่เป็นเดน นะให้ของที่ไม่เป็นเดนคือไม่ของเหลือเดนให้เขา นะให้ทานด้วยศรัทธาให้ทานโดยเคารพให้ทานตามกาลอันควร เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานให้ทานโดยไม่กระทบตนและผู้อื่นนะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของผู้มีจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวประดุจภูเขาแท่งทึบนะไม่สะเทือนต่อแรงลมนะก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ เช่นเดียวกันนะ ก็มีถ้อยคำว่าภูเขาแท่งทึบย่อมไม่สะเทือนเพราะแรงลมฉันใด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพสัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งมวลที่ทั้งเป็นอิตถารมณ์และอนิตถารมณ์ ย่อมทำจิตของผู้คงที่ไม่หวั่นไหวไม่ได้ฉันนั้น จิตของผู้ที่คงที่นั้นเป็นจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่เกาะเกี่ยวด้วยอารมณ์อะไรเพราะท่านผู้ คงที่พิจารณาเห็นความเกิดดับของจิตนั้นนะเพราะนั้นจิตนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสุขทุกข์อยู่ที่ใจความมีตั้งมั่นที่จะไม่ให้อุปกิเลสทั้งหลายเข้ามา ครอบงำนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการ สรรเสริญ นะสัตบุรุษนะที่ เป็นผู้ที่แบบให้ ทานด้วยน้ำมันสะอาดนะด้วยอาหารที่สะอาดประณีตนะให้ตาม กาลเวลาที่เหมาะสมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้เช่นเดียวกันในเล่มที่23นะ โอ้มีลูกน้องหลายตัวแล สัตบุรุษย่อมให้ทานคือให้น้ำและโภชนะที่สะอาดให้ของที่ประณีต ให้ตามกาลให้ของที่สมควรให้เป็นนิจ ท่านผู้เห็นแจ้งย่อมสรรเสริญทานที่สัตบุรุษให้แล้วอย่างนี้ บัณฑิตผู้มีปัญญามีศรัทธามีใจเสียสละบูชาอย่างนี้ย่อมเข้าถึงโลก ที่ไม่มีความเบียดเบียนนะย่อมเป็นสุข นะหรือในเรื่องราวของธรรมสี่ประการคือสัตตาสัมปทาศีลสัมปทาจาคะสัมปทาปัญญา สัมปทาคือเห็นความจริง นะ ตามความเป็นจริงความชำแรกกิเลสนะ ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้และเป็นคำอธิบาย ด้วยนะ ธรรมสี่ประการมีอะไรบ้างก็คือ1สัทธาสัมปทา2ศีลสัมปทา3จาคะสัมปทา4ปัญญาสัมปทา ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรคือกุลบุตรในโลกนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อศรัทธาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคนี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทานะศรัทธาใน พระตถาคตเจ้าหรือพระศาสดาของเราศีลสัมปทาคือกุลบุตรในโลกนี้ เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการเสพของมึนเมาสุราและเมลัยเป็นเหตุแห่งความประมาท นี้เรียกว่าศีลสัมปทา จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรคือกุลบุตรในโลกนี้มีใจปราศจากความตนีอันเป็นมลทิน มีจาคะอันสละแล้วมีฝ่ามือชุ่มยินดีในการสละควรแก่การขอยินดีในการแจกทาน อยู่ครองเรือนนี้เรียกว่าจาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรคือกุลบุตรในโลกนี้เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทาน ธรรมสี่ประการนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อเกื้อกูลในภพหน้าเพื่อสุขในภพหน้าแก่กุลบุตร นี่คือถ้อยคำใน พระไตรปิฎก นะทั้งคำอธิบายนะและถ้อยคำนะในเล่มที่23นะ ส่วนในเล่มที่24ก็จะเป็นในเรื่องราวของธรรมที่ทำให้สัตว์นั้นเกิดในสวรรค์ นะก็คือการประพฤติตามศีลห้าส่งเสริมคนไม่ให้แบบผิดศีลห้านะ แล้วก็ ในเรื่องราวของ ความไม่พยาบาทนะความเป็นสัมมาทิฏฐินะ ต่างๆเหล่านี้นะก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่24 ธรรมที่ให้สัตว์เกิดในสวรรค์40ประการนะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรม40ประการย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรม40ประการคือ 1. ตนเองเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ 2. ชักชวนให้ผู้อื่นงดเว้นการฆ่าสัตว์ 3. เป็นผู้พอใจในการงดเว้นการฆ่าสัตว์ 4. สรรเสริญการงดเว้นการฆ่าสัตว์ 5. ตนเองเป็นผู้เว้นจากการขาดจากการลักทรัพย์ ชักชวนผู้อื่น 6. ชักชวนผู้อื่นให้เว้นจากการลักทรัพย์ 7. เป็นผู้พอใจในการงดเว้นการลักทรัพย์ 8. สรรเสริญการงดเว้นการลักทรัพย์ 9. ตนเองเป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม 10. ชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม 11. เป็นผู้พอใจในการงดเว้นการประพฤติผิดในกาม 12. สรรเสริญการงดเว้นการประพฤติผิดในกาม 13. ตนเองเป็นผู้ เว้นขาดจากการพูดเท็จ 14 ชักชวนผู้อื่นให้เว้นการพูดเท็จ 15 เป็นผู้พอใจในการงดเว้นจากการพูดเท็จ 16 สรรเสริญการงดเว้นการพูดเท็จ 17 ตนเองเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด 18 ชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการพูดส่อเสียด 19 เป็นผู้พอใจในการงดเว้นการพูดส่อเสียด 20 สรรเสริญการงดเว้นจากการพูดส่อเสียด 21 เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ 22 ชักชวนผู้อื่นให้เว้นขาด จากการพูดคำหยาบ 23 เป็นผู้พอใจในการงดเว้นจากการพูดคำหยาบ 24 สรรเสริญการงดเว้นจากการพูดคำหยาบ 25 ตนเองเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ 26 ชักชวนผู้อื่นให้เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ 27 เป็นผู้พอใจในการงดเว้นจากการเพ้อเจ้อ 28 สรรเสริญการงดเว้นการพูดเพ้อเจ้อ 29 ตนเองเป็นผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา 30 ชักชวนผู้อื่นไม่ให้เพ่งเล็งอยากได้ของเขา 31 เป็นผู้พอใจไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา 32 สรรเสริญความไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา 33 ตนเองเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท 34 ชักชวนผู้อื่นให้มีจิตไม่พยาบาท 35 เป็นผู้พอใจความมีจิตไม่พยาบาท 36 สรรเสริญความมีจิตไม่พยาบาท 37 ตนเองเป็นสัมมาทิฏฐิ 38 ชักชวนผู้อื่นให้เป็นสัมมาทิฏฐิ 39 เป็นผู้พอใจในความเป็นสัมมาทิฏฐิ 40 สรรเสริญความเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนะเห็นชอบตามคองธรรมเห็นชอบตามความเป็นจริงของชีวิตนะว่าชีวิตนี้ย่อมมีสุขทุกข์นะมีผิดหวังสมหวังนะควบคู่กันต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ส่วนในเล่มที่ 25 ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าให้เราอยู่กับสาระนะรู้ในสิ่งที่เป็นสาระนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบการทำบาป ย่อมก่อให้เกิดความเศร้าโศกทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทำบุญก็ทำให้มีความบันเทิงใจนะนี่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25นะในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ซึ่งก็มีถ้อยคำว่า ในสัญชยวัตถุ นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถานี้ดังนี้ ชนเหล่าใดที่รู้สิ่งที่มีสาระว่ามีสาระและรู้สิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระ ชนเหล่านั้นชื่อว่ามีความดำริชอบในทางปฏิบัติ ย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระนะ ผู้ทำบาปเป็นปกติ นะ เป็นเรื่องราวของจุนทสูกลิกวัตถุเรื่องของนายจุนทะฆ่าสุกรนะผู้ทำบาปพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถานี้ ว่าผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ตายไปแล้วก็ยังเศร้าโศกในโลกหน้า ชื่อว่าเศร้าโศกในโลกทั้งสองเขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะเห็นกรรมที่เศร้าหมองของตน นะและในเรื่องราวของธรรมิกอุปาสกวัตถุเรื่องราวของอุบาสกผู้ประพฤติธรรมพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงใจในโลกนี้ตายไปแล้วก็ยังบันเทิงใจในโลกหน้าชื่อว่าบันเทิงใจในโลกทั้งสองเขาย่อมบันเทิงรื่นเริงใจเพราะเห็นกรรมที่บริสุทธิ์ ของตนนะเพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวใน พระไตรปิฎกทั้ง5เล่มนะที่หลวงพี่ก็จะขอสรุปเป็นคำกรว่า ในเรื่องศีลความบริสุทธิ์ กำลังนั้นอีกทั้งปัญญาที่มุ่งมั่นเป็นหนักหนา พึงรู้ได้โดยใช้เวลาอยู่มากนามิใช่เพียงแค่เวลานิดหน่อยเอ่ย ผู้มีปัญญาย่อมรู้ได้ถึงศีลความบริสุทธิ์ นี้ไซ อย่างเปิดเผย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่มากเลย หากไม่มีโทษย่อมงดงามบัณฑิตผู้เฉียบแหลมทั้งหลายนั้นย่อมประกอบด้วยธรรมนี้อย่างมุ่งมั่นเป็นหนักหนา ย่อมไม่ ถูกทำลายหรือเสียหาย ต่างๆนา แม้การให้ทานทั้งหลายก็ตามที พึงให้ทานโดยเคารพและอ่อนน้อม ให้ด้วยมือให้ของที่ดีนั่น อย่าให้ของเด่น ที่ไม่ดีเช่นนี้พันให้ด้วยศรัทธาตามการอันควรนั้นย่อมงดงาม มีจิตอนุเคราะห์ไม่เศร้าโศกมีจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวประดุจ ภูเขาแท่งทึบไม่สะเทือนด้วยแรงลมอยู่ฉันใด บัณฑิตไซย่อมมีจิตที่ตั้งมั่น และงดงาม สัตบุรุษ ย่อมให้ทาน ปาณีตยิ่ง ทั้งน้ำทั้ง อาหารสะอาดทุกสิ่งดีหนักหนา ให้ตำการให้เป็นนิจด้วยจิตที่เมตตา ย่อมนำพาซึ่ง จาคะสัมปทา แม้ศรัทธาสัมปทาศีลสัมปทาเช่นนี้นั่น จาคะ สัมปทาอย่างเบิกบานเป็นหนักหนา มีปัญญาสัมปทา ที่มีมาคือเห็นความจริงการเกิดดับ ของตัวตน ชำแรกกิเลส ให้หมดสิ้น ดำรงตนรักษาศีลทุกแห่งหน ทั้งศีลห้า และการไม่พยาบาทในบัดดล มีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบอย่างมากล้นย่อมงดงาม เป็นผู้ที่มีสาระและรู้สาระนั่น ไม่ทำบาปทั้งในโลกนี้เป็นหนักหนา ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในอุรา ส่วนผู้ทำบุญนั้นย่อมบันเทิงใจอย่างมากมาย ในมงคลสูตรที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ ถึงเรื่องราวการคบบัณฑิต ย่อมดีเป็นหนักหนา ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดาและมารดา การสงเคราะห์ญาติ และเข้าใจ ในความจริง คือโลกธรรมทั้งสุขทุกข์ย่อมมีนั่น ขอให้มีจิตอันเกษมและเบิกบานทุกแห่งหน เราไม่ได้เกิดมาเพื่อค้นหาความหมายในชีวิต ในบัดดล แต่เราเกิดมา เพื่อใช้ชีวิต ให้มีความหมาย อย่างงดงาม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในจุดสำคัญสำคัญในเล่มที่ 21-25 ของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยวิบากประทานพรแด่ โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาพอดีหลวงพี่มี เจ้าตัวน้อยนะที่อยากโชว์อยู่นี่คือแม่ของเขานะเขาคลอดออกมา9ตัวแต่ว่าเขาทับลูกเขาตายไป2ตัวนะเหลือ7ตัวพอเหลือ7ตัว นะ ก็ ตายไปอีกหนึ่งโดนขโมยไปอีกหนึ่งนะก็เลยนี่ก็เหลือ5ตัวนะ ไอ้เจ้าก็จะมีชื่อของเขานะไอ้ตัวนี้เขาจะซึมหน่อยนะ เนี่ยเขามีนี่เขานี่อีกนะเขามีหลายพ่อนะเขามีหลายพ่อ นะ มีหลายพ่อมีนี่หนุ่ยไปตรงนู้นตัวหนึ่งนี่ก็คือ สมุนน้อยๆนี่ก็คือแม่เขาก็คงจะใกล้คลอดอีกหนึ่งคอกละ เร็วๆนี้นะเขาเป็นสุนัขที่สวยก็เลยเป็นที่หมายปองของ สุนัขตัวผู้ในละแวกนี้นะก็เป็นบุญของพวกเขานะที่ได้ มา อยู่ด้วยกันที่ นี่ก็ขอนี่คือวิชาชีวิตทั้งมนุษย์และ สัตว์เจริญพร